เบี้ยแก้วัดกลางบางแก้ว ตั้งแต่สมัยหลวงปู่บุญนะคะ ท่านจะเลือกหอยเบี้ยที่มีลักษณะคล้ายๆเป็นจานบินแบบนี้นะคะ และมีฟันครบ 32 ซี่ โดยมีส่วนประกอบหลักๆก็คือ 1. หอยเบี้ย 2. ปรอท 3. ชันโรง ก่อนจะชมรายละเอียดต่อไป อย่าลืมกดติดตามก่อนนะคะ เบี้ยแก้ของหลวงพ่อเพิ่ม ได้กรรมวิธีการสร้างตามตำรับตำราจากหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว โดยใช้หอยเบี้ย1ตัว ปรอท1บาท และชันโรงใต้ดินกลางแจ้ง1ก้อน แผ่นตะกั่วขนาด4 x 5 นิ้ว1แผ่น หลวงพ่อเพิ่มจะเทปรอทลงที่ฝ่ามือแล้วเสกปรอท เรียกปรอทเข้าตัวเบี้ย แล้วอุดด้วยชันโรงที่ปากหอย จากนั้นท่านจะให้หลวงปู่เจือหรือลูกศิษย์นำไปหุ้มด้วยตะกั่ว โดยใช้ด้ามมีดเคาะตะกั่ว ใช้เวลาประมาณ 30-1 ชั่วโมง จนตะกั่วแนบสนิทกับตัวเบี้ย แล้วหลวงพ่อเพิ่มจะลงจานอักขระยันต์ปลุกเสกอีกครั้ง เป็นอันเสร็จพิธีในการทำเบี้ยแก้ หลังจากนั้นท่านจะส่งให้ลูกศิษย์ถักเชือก ติดห่วง แล้วลงรักน้ำเกลี้ยง เบี้ยแก้หลวงพ่อเพิ่มตัวนี้จะเป็นขาห่วงทองแดง เมื่อถึงอายุ สีทองแดงจะมีลักษณะคล้ายสีมะขามเปียก และสีของรักจะเริ่มใสจนเห็นเชือกสีขาวนะคะ พุทธคุณเบี้ยแก้นั้นครอบจักรวาล ทั้งขับไล่ภูตผีปีศาจ กันคุณไสย ล้างยาสั่ง กันของ แก้อาถรรพ์พระเวท ป้องกันอุบัติเหตุ อธิษฐานทำน้ำมนต์ แก้โรคภัยไข้เจ็บ เวลามีเหตุร้ายภัยร้ายนะคะ เบี้ยแก้จะสั่นเตือนเจ้าของ และหากนำเบี้ยแก้มาเขย่าเบาๆ จะรู้สึกถึงน้ำหนักหน่วงๆ เหมือนมีน้ำของเหลวอยู่ข้างใน ครูบาอาจารย์เคยเล่าว่า หากเบี้ยแก้รับของไม่ดีแทนเรา หรือมีสิ่งของไม่ดีที่เบี้ยแก้ดูดเข้ามา เบี้ยแก้จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และทุกวันพระ เบี้ยแก้จะคลายของสิ่งไม่ดีออกมา โดยไม่ทำอันตรายใดๆ เราลองสังเกตลักเบี้ยแก้ของหลวงพ่อเพิ่มและหลวงปู่เจือกันดูนะคะ ด้านบนเป็นของหลวงพ่อเพิ่ม ด้านล่างเป็นของหลวงปู่เจือ ตามธรรมชาติของรักนั้น ถ้าเป็นรักเก่าจะมีลักษณะใส ส่วนรักใหม่จะมีลักษณะดำฉ่ำวาว เบี้ยแก้จิ๋วห่วงขาสแตนเลสลูกนี้เป็นของหลวงปู่เจือ ซึ่งท่านได้รับวิชาการทำเบี้ยแก้จากหลวงพ่อเพิ่ม และเชี่ยวชาญการทำเบี้ยแก้มากกว่า 30 ปี เพื่อนๆท่านใดที่อยากมีเบี้ยแก้ไว้ใช้ไว้พกติดตัว ก็เข้าไปที่โปรไฟล์ข้างบนแล้วจิ้มที่ลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ